เมื่อยามเกิดเกิดคนเดียวเที่ยวจนทั่ว แล้วใหญ่กลัวเมื่อวันลับกลับเงียบเหงา อยากมีเพื่อนเดินไปด้วยช่วยบรรเทา สุดท้ายเราก็ต้องจากพรากคนเดียว มองอะไรมองให้เห็นเป็นครูสอน มองไม้ขอนหรือมองคนมองค้นหา มองเห็นความเสมอกันมีปัญญา มองเห็นว่าล้วนมีพิษอนิจจัง กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตามชาแนลอานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านให้ได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง ทำใจให้เข้มแข็ง ก็แค่หันหลังให้กับคนคนเดียว ท่านผู้ฟังครับ และก็เพราะว่าชีวิตของคนเราโดยมากนี้ ก็จำเป็นที่จะต้องออกเดินทาง ออกเดินทางไปพบเจอกับผู้คนมากมายในทุกๆวัน แล้วก็จะมีคนแปลกหน้า ก็จะทยอยมาเป็นที่รู้จักทีละคนสองคน จากคนที่รู้จักก็จะกลายเป็นคนที่ใกล้ชิดทีละคนสองคน และในบางครั้ง คนที่ใกล้ชิดบางคนนั้น ก็จะกลายเป็นคนใกล้ชิดมากอย่างรวดเร็ว โดยที่ก็ไม่ได้ใช้เวลาคบหาศึกษาดูใจกันนานพอ และข้อคิดของความรักกับการแค่หันหลังให้คนคนเดียว ก็จึงไม่ใช่เรื่องที่แปลกหรอกครับ ที่บางทีเราก็จะได้พบว่า คนที่ใกล้ชิดบางคน ก็ไม่ใช่อย่างที่เราคิดเสมอไป ไม่ใช่จะเป็นอย่างที่เราคิดว่าจะเป็น หรือบางคนก็เป็นสิ่งที่เราไม่เคยคิดว่าจะเป็นได้ มันก็ถือได้ว่าเป็นสัจธรรมความจริงอย่างหนึ่งบนโลกใบนี้ครับ ก็ช่างเป็นเรื่องที่แสนธรรมดาเหลือเกินของชีวิตจริงๆด้วย ก็เมื่อเราได้เอาใจ เอาความรู้สึกของตัวเองไปผูกติดกับเขาไว้แล้ว และเราก็ได้ตัดสินเขาแล้วว่าเขาก็ดีอย่างนั้นอย่างนี้ และเมื่อมันไม่ใช่ ความเสียใจและผิดหวังมันก็จะตามมา ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องปกติของชีวิตคนเราที่ก็จะต้องเจอกับเรื่องแบบนี้อยู่บ่อยๆ หลายคนก็อาจที่จะยอมรับได้ แล้วก็คิดว่ามันเป็นความแตกต่างของแต่ละบุคคล ก็เพราะเขาเข้าใจความจริงที่ว่า ก็คงจะไม่มีใครที่จะสามารถเป็นอย่างที่เราอยากจะให้เป็นไปได้ทุกอย่างที่เราต้องการ ก็หากว่าเราคิดได้อย่างนั้นแล้ว ก็จะสามารถทำใจได้ และก็เลิกรากันไปได้ครับ ใจที่มันผูกติดด้วยความผูกพันก็จึงกลายเป็นยึดมั่นถือมั่นไปเสีย แต่บางคนก็กลับเลือกที่จะอยู่ที่เดิมให้ความใกล้ชิดทำร้ายตัวเองเรื่อยมาโดยไม่มีอะไรดีขึ้น ยิ่งใกล้ชิดมากก็ยิ่งถูกทำร้ายมาก โดยก็ไม่ยอมถามกับตัวเองเลยว่าที่ต้องทนคบกันอยู่นั้นเพื่ออะไร ก็ถ้าอยู่ด้วยกันแล้วก็นำแต่เหตุที่เป็นความเดือดร้อนวุ่นวายมาให้มากมายมันก็เหนื่อยเปล่าครับ ก็ยิ่งถ้าได้ให้อภัยไปหลายต่อหลายครั้งแล้วมันก็จะมีแต่ยิ่งหนักขึ้นไปอีกครับ ที่ได้ทนคบกันไปก็อาจจะเพราะเสียดายเวลาที่ผ่านมา ก็อาจจะต้องคิดว่าเวลาก็คือประสบการณ์สำคัญของชีวิต ยิ่งพยายามยอมรับและทำความเข้าใจก็ยิ่งไม่เข้าใจ นับวันใจของเราเองนั่นแหละครับที่จะเสียไปเรื่อย ความรู้สึกดีๆก็จะลดลงไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งมันก็จะไม่เหลือในที่สุดแต่กว่าที่จะถึงวันนั้นก็จะต้องเสียใจเสียความรู้สึกอยู่ทุกวัน แล้วชีวิตมันจะมีความสุขได้อย่างไรล่ะครับ ความรักไม่น่าจะต้องอดทนจนก้าวล่วงความเป็นตัวเอง ก็อยากที่จะขอให้เราได้พิจารณาดูให้ดีครับ ว่ามันยากนักหรือกับการหันหลังให้ใครสักคน แล้วก็เป็นฝ่ายเดินออกจากชีวิตของเขาไป เมื่อชีวิตของเรายังต้องเดินไปข้างหน้าจะต้องไปพบเจอกับคนอีกมากมาย มีใครต่อใครอีกมากมาย ที่เขาก็รอให้เราได้ไปพบได้ไปคบหา ชีวิตก็ต้องเดินไปข้างหน้าใช้อดีตเป็นบทเรียน ก็จริงอยู่ครับว่าคนบางคนสำคัญ จริงอยู่ที่ก็อาจจะรักกัน จริงอยู่ที่ก็อาจจะผูกพัน แต่ถ้าคบกันไปก็เพื่อจะกลายเป็นคนไม่สำคัญในวันหนึ่ง คบกันเพื่อให้ความรักลดลงไปเรื่อยๆจนหมด เลิกคบกันวันนี้กับรอให้จบในวันหนึ่งข้างหน้ามันก็คงจะไม่ต่างกันมากครับ ผลก็คือเป็นคนไม่สำคัญเหมือนกัน สำหรับบางคนต่อให้เขามีโอกาสสักกี่ครั้งเขาก็ยังคงเป็นเหมือนเดิม และการที่เราจะไปเปลี่ยนแปลงใครสักคนหนึ่งมันก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ยากอย่างยิ่งครับถ้าเขาก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรเลย ฉะนั้นแล้วเราก็จึงควรที่จะทำใจของเราให้เข้มแข็งและก็ตัดสินใจเลย มันก็อาจที่จะไม่ได้หนักหนาอะไรมากมายหรอกครับก็แค่หันหลังให้คนคนเดียว ขอบคุณสำหรับมุมมองที่สำคัญนี้ กุญแจสำรองของชีวิต การตัดสัมพันธ์กับคนที่เรารักเป็นเรื่องที่ยากก็จริง แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่จะทำไม่ได้เลย หลายท่านก็อาจที่จะคิดว่าก็โชคไม่ดีที่ไม่ได้พิจารณาเรื่องราวเหล่านี้ก่อนหน้านี้ แต่ทว่ากับเรื่องราวที่มันเป็นบันทึกที่ผ่านมาในชีวิตของเรานั้น ก็ยังคงจะได้คิดต่อไปอีกในภายภาคหน้าครับ และในโอกาสนี้นั้น ผมก็มีนิทานเรื่องหนึ่งมาเล่าสู่ท่านผู้ฟังให้ได้รับฟังกัน ซึ่งผมก็เชื่อว่าถ้าท่านผู้ฟังได้รับฟังจบแล้ว ก็คงจะได้อะไรหลายๆอย่างจากเรื่องนี้ ในนิทานที่มีชื่อเรื่องว่าก้อนเมฆกับต้นไม้แก่ เรื่องก็มีอยู่ว่ามีต้นไม้แก่อยู่ต้นหนึ่งได้ขอฝนจากก้อนเมฆน้อย แต่ทว่าก้อนเมฆน้อยก็ตอบเพียงแค่ว่าน้ำฝนนี้มีอยู่น้อย ก็กลัวว่ามันคงจะไม่พอที่จะให้ต้นไม้แก่ได้ชื่นใจ ในวันต่อมานั้นก้อนเมฆน้อยก็ยังคงให้คำตอบเช่นเดิม น้ำฝนนั้นมีน้อยเกินไป ฉันก็จึงไม่พร้อมที่จะให้ จากนั้นเมฆก้อนน้อยก็จึงได้ออกเดินทาง และพยายามที่จะสะสมฝน ก็เพื่อที่จะให้มันมากพอ เพื่อที่จะทำให้ต้นไม้แก่ได้ชื่นใจ และเมื่อคิดว่ามีปริมาณน้ำฝนที่มากพอแล้ว เมฆน้อยก็จึงได้กลับมา แต่ทว่าสิ่งที่พบข้างหน้าก็มีเพียงแค่ซากต้นไม้แก่ที่ได้ตายไปแล้ว เมฆน้อยก็ได้แต่ร้องไห้ แล้วก็ถามว่าทำไม ความพยายามของฉันนั้นมันไม่มีค่าเลยหรือ ก็มีชายหนุ่มอยู่คนหนึ่ง เขานั่งอยู่ใต้ต้นไม้ เขาได้ยินสิ่งที่เมฆน้อยพูด ก็จึงได้แหงนหน้าขึ้นบนท้องฟ้า แล้วก็บอกกับเมฆน้อยไปว่า เจ้าเมฆน้อย กับการที่เราจะได้ให้อะไรแก่ใครสักคนที่เรารักนั้น มันไม่ต้องรอให้มากพอ หรือจะต้องรอความพร้อมอะไรหรอก เราให้เท่าที่เรามี ก็ทำให้คนรับชื่นหัวใจได้แล้ว ความพยายามนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีอยู่ แต่ทว่ามันก็มีเรื่องของเวลาที่มาเป็นเงื่อนไขด้วย ฉะนั้นแล้วก็อย่าไปรอให้รวยเสียก่อน ถึงจะทำอะไรสักอย่างให้คนที่เรารัก อย่าได้มัวไปคิดแต่ว่าจะต้องรอให้พร้อม ถึงจะทำอะไรให้คนที่เรารัก กว่าจะถึงตอนนั้นในบางครั้งคนที่เรารักก็อาจจะไม่มีเวลามากพอที่จะรอเราแล้ว แล้วก่อนที่ต้นไม้แก่จะได้จากไปนั้น เขาก็ได้ฝากให้ฉันมาบอกกับเธอไว้ว่า ถ้าเกิดว่าเห็นเธอผ่านมา ก็ให้บอกกับเธอว่าเขารักเธอ เมฆน้อยก็ได้แต่หลั่งน้ำตาออกมาเป็นเม็ดฝนอย่างไม่ขาดสาย หยดลงมาให้กับต้นไม้ที่ไม่มีวันแตกใบให้ได้เห็นอีกต่อไปในตลอดกาล ท่านผู้ฟังครับ พ่อแม่ญาติพี่น้องตลอดถึงคนที่เรารัก ไม่มีสิ่งใดที่จะเป็นเครื่องการันตีได้ว่าเขาจะสามารถอยู่กับเราได้ตลอดไป หากว่าเราต้องการที่จะพูดที่จะทำในสิ่งที่ดีๆกับพวกเขา ก็ขอให้ได้ทำในตอนที่ยังมีโอกาส เพราะในวันพรุ่งนี้นั้นก็ไม่แน่ว่ามันก็อาจจะสายเกินไปเสียแล้ว ในตอนนี้ก็ขอให้เราได้ทำในสิ่งที่เราอยากจะทำ หากว่าเราลองสังเกตในสิ่งที่อยู่รอบตัว ในทุกวันนี้เรามีตึกที่สูงขึ้นแต่ทว่าความอดกลั้นก็กลับน้อยลง เรามีบ้านที่ใหญ่ขึ้นแต่ครอบครัวก็กลับเล็กลง เรามียาใหม่ๆมากขึ้นแต่สุขภาพก็กลับย่ำแย่ลง เรามีความรักน้อยลงแต่ทว่ามีความเกลียดที่มากขึ้นเราไปถึงโลกพระจันทร์มาแล้วแต่เรากลับได้พบว่าแค่การข้ามถนนไปทักทายเพื่อนบ้านก็กลับเป็นสิ่งที่ยากเย็น เราพิชิตห้วงอวกาศมาแล้วแต่ทว่าห้วงในหัวใจก็กลับไม่อาจสัมผัสถึงเรามีรายได้ที่สูงขึ้นแต่ทว่าศีลธรรมนั้นก็กลับตกต่ำลง เรามีอาหารที่ดีๆมากขึ้นแต่สุขภาพก็กลับแย่ลง ในทุกวันนี้ทุกบ้านนั้นก็มีสิทธิ์เท่าเทียมกันที่จะหารายได้ได้ถึงสองคนแต่ทว่าการหย่าร้างก็กลับเพิ่มมากขึ้น ฉะนั้นแล้วจากนี้ไปก็ขอให้พวกเรา อย่าเก็บของดีๆเอาไว้โดยอ้างว่าเพื่อใช้ในเฉพาะโอกาสพิเศษเท่านั้น ก็เพราะว่าในทุกวันที่เรายังมีชีวิตอยู่นี้ นั่นก็คือโอกาสที่พิเศษที่สุดแล้ว ก็จงได้แสวงหาการหยั่งรู้ ลองนั่งตรงระเบียงบ้านเพื่อชื่นชมกับการมีชีวิตอยู่โดยไม่ใส่ใจกับความยาก ก็ขอให้ได้ใช้เวลาใส่ใจกับคนในครอบครัวมิตรสหายและคนรักให้มากขึ้น กินอาหารให้อร่อยไปเที่ยวในที่ที่อยากไป เพราะชีวิตนี้ ก็คือโซ่ห่วงของนาทีแห่งความสุข ไม่ใช่เพียงแค่การอยู่ให้รอด เอาคำพูดที่ว่าสักวันหนึ่งออกไปเสียจากพจนานุกรม บอกกับคนที่เรารักทุกคนว่าเรารักพวกเขาเหล่านั้นแค่ไหน อย่าได้ผลัดวันประกันพรุ่งที่จะทำอะไรก็ตามที่ทำให้เรามีความสุขเพิ่มขึ้น ก็เพราะว่าทุกวันทุกชั่วโมงทุกนาที ก็ล้วนแล้วแต่มีความหมาย ก็เพราะว่าเราไม่อาจที่จะรู้ได้เลยว่าในเวลาใดที่มันจะสิ้นสุดลงครับก็ขอให้ท่านผู้ฟังได้พิจารณาด้วยสติ ด้วยปัญญาด้วยภูมิธรรมขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่านทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิดคติเตือนใจ ที่นำมาให้ท่านผู้ฟังได้ฉุกคิดพิจารณากันอีกเช่นเคยครับในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง สิบข้อคิดฝึกใจให้สู้ชีวิตเพื่อเสริมสร้างกำลังใจให้กับตนเอง ข้อที่หนึ่ง มันไม่สำคัญหรอกว่าเราได้เคยทำอะไรผิดพลาดมากี่หนเพราะอย่างน้อยที่สุด เราก็ได้ลองได้ทำอะไรอะไรที่มากกว่าหลายๆคนที่ไม่เคยทำอะไรเลยก็ขอให้ได้คิดแบบนี้บ่อยๆ ก็จะเป็นการเสริมสร้างกำลังใจให้กับตนเองครับ ข้อที่สองยิ่งเติบโตขึ้นเราก็จะยิ่งเริ่มตระหนักว่า เราไม่มีความจำเป็นเลยที่จะต้องมีเพื่อนเยอะขึ้น แค่มีเพื่อนที่ไว้ใจได้สักคนเพียงเท่านั้นก็เพียงพอแล้ว ข้อที่สาม ความโชคดีของชีวิตไม่ได้หมายถึงการมีเพื่อนเป็นร้อยๆคน แต่ทว่ามันหมายถึงแค่การมีมิตรสหายที่จริงใจสักคน ที่พร้อมจะยืนอยู่เคียงข้างเราในยามที่ตัวเรานั้นโดนคนนับร้อยปฏิเสธต่างหาก เพื่อนที่ดีนั้นก็คือเพื่อนที่คอยจะอยู่ข้างๆเรา คอยที่จะถามสารทุกข์สุขดิบ ช่วยเหลือและให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ก็ลองหาเพื่อนดีๆสักคนสองคน ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมีเพื่อนเยอะ เพื่อนที่ดีแม้มีน้อยก็เพียงพอแล้วครับ ข้อที่สี่ การล้มเลิกนั้นไม่ได้หมายความว่าเราล้มเหลวเสมอไป ก็เพราะว่าในบางครั้ง มันก็หมายความว่าตัวของเรานี้มีความเข้มแข็งเพียงพอ ที่จะถอยออกจากเส้นทางเก่าได้ เพื่อจะมุ่งหน้าไปสู่เส้นทางใหม่ที่ดีกว่า หาเส้นทางและหนทางดำเนินชีวิตใหม่ๆที่ดีกว่าการยืนหยัดอยู่กับสิ่งที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ เราก็จึงควรที่จะสร้างกำลังใจให้กับตนเอง เพื่อเพิ่มความเข้มแข็งและลุกออกจากเส้นทางที่ไม่ใช่ตัวของเราครับ ข้อที่ห้า ถ้าเรามีความปรารถนา มีความตั้งใจจริง ที่จะทำในสิ่งใดจริงๆแล้วก็ เราก็ย่อมมีหนทางที่จะสามารถทำมันได้เสมอ แต่ถ้าไม่แล้วก็เราก็จะพบแต่ข้ออ้างที่จะไม่ทำมันก็เท่านั้น และการที่มีข้ออ้างเยอะแยะนั้น มันก็เป็นนิสัยอย่างหนึ่งของคนขี้แพ้ ก็ขอจงได้เลิกใช้ข้ออ้างและข้อแก้ตัว เพื่อจะมาทำให้เรารู้สึกปลอดภัยได้แล้ว ก็เพราะว่านั่นไม่ใช่หนทางที่ดีนักครับ ข้อที่หก หากว่าตัวเราเลือกที่จะไม่เสี่ยงกับอะไรเลย ก็ขอให้เราจงตระหนักไว้ว่า เราก็กำลังเผชิญหน้ากับความเสี่ยงที่มีอยู่รอบตัวเราเช่นกันครับ ก็เพราะถ้าเราปล่อยให้ชีวิตไม่ขยับไปไหนแบบนี้ นั่นแหละครับ ก็เป็นความเสี่ยงเช่นเดียวกัน ก็ขอให้เราลองนึกภาพในอีกสิบปีข้างหน้า ที่ตัวของเรานั้นก็ยังเป็นไอ้หนุ่มกระจอกคนเดิม ที่ก็ยังยืนอยู่ในพื้นที่ที่ตนคิดว่าปลอดภัยที่สุดแล้ว ในขณะที่คนอื่นนั้นก็ได้สู้กับความเสี่ยงจนได้พัฒนาไปถึงไหนต่อไหนแล้ว ข้อที่เจ็ด คนเรานั้นจะเรียนรู้และเติบโตจากความล้มเหลวได้มากกว่าความสำเร็จอยู่เสมอ ก็เพราะหากปราศจากความล้มเหลวแล้ว เราก็จะไม่มีแรงผลักดัน ดังนั้นแล้วก็อาจที่จะสามารถกล่าวได้ว่าความล้มเหลวนั้นก็ให้ประโยชน์กับเราอย่างแน่นอน อีกทั้งเรายังจะได้พบว่าในวันนั้นจะมีใครบ้างที่ยืนเคียงข้างและให้กำลังใจกับเรา ในวันที่เราได้ล้มลงครับ ข้อที่แปด เมื่อเราเลือกที่จะมองด้านดีในตัวของคนอื่น สุดท้ายแล้วเราก็จะพบด้านดีในตัวของเราเอง ก็คือการมองโลกในแง่ดี มีแต่พลังด้านบวก มีแรงบันดาลใจในการขับเคลื่อนชีวิตให้ไปข้างหน้า ก็ขอให้มีทัศนคติที่ดี เป็นคนที่อารมณ์ดี หมั่นยิ้มบ่อยๆ ก็จะมีกำลังใจสามารถฝ่าฟันทุกอุปสรรคปัญหาไปได้ครับ ข้อที่เก้า มีผู้คนมากมายเหลือเกินที่ใช้ชีวิตอย่างน่าเห็นใจ ก็เพราะว่าสิ่งเดียวที่พวกเขาแสวงหาแข่งแย่งกันต่อสู้แข่งขันเพื่อที่จะได้สิ่งนั้นมาไม่ว่าจะต้องใช้วิธีการใดๆก็ดี นั่นก็คือเงินทองนั่นเองครับ ก็จึงได้มีคำกล่าวที่ว่า จงใช้เงินเยี่ยงทาสแต่อย่าเป็นทาสของเงิน ข้อที่สิบ หากว่าเราไม่ชอบอะไรในตัวเองก็ขอให้จงเปลี่ยนมันซะ และถ้าเราไม่สามารถจะเปลี่ยนมันได้ ก็ขอจงได้เปลี่ยนวิธีคิดที่เรามีต่อมันก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องเลือกแล้วล่ะว่าเราจะเปลี่ยนอะไรระหว่างพัฒนาให้มันดีขึ้น หรือยอมรับในความเป็นไปของมัน ครับ ท่านผู้ฟังครับ เมื่อเราเกิดมาแล้วในชีวิตของเรานี้ สิ่งที่เป็นอุปสรรคปัญหานั้นก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ คนที่ประสบความสำเร็จทุกคนก็ล้วนเคยเจอกับอุปสรรคปัญหาที่มีมากมายต่างๆนานา และการที่มีความเชื่อมั่นในเป้าหมายการได้วางแผนอย่างชาญฉลาด การที่มีแนวคิดในการแก้ไขปัญหาที่ชัดเจน และมีทัศนคติที่เหมาะสมด้วยแล้ว ก็ล้วนเป็นสิ่งที่ส่งผลให้เรามีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำให้เป้าหมายของเรานั้นสำเร็จผลได้ครับ ก็ขอฝากเอาไว้ว่า ความล้มเหลวนั้นก็คือโอกาสที่จะได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งด้วยสติปัญญาที่มีมากขึ้น ครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรมสาระความรู้ทั้งหมด ที่ผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังสามารถนำไปประยุกต์ปรับใช้ให้เหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ก็เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ต่อทั้งตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยะธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ